นางสาวแพทองธารชินวัตรรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด โดยในวันนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที ณ ที่ทำการพรรคเพื่อไทย ว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาภัสสุขนันท์เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร อัญเชิญพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด จากนั้นเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้อ่านพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีตามที่สภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เห็นชอบด้วยในการแต่งตั้งนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรอาศัยอำนาจตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ เก้า ในรัชกาลปัจจุบันผู้รับสนองพระราชโองการวันมูฮัมหมัดนอมะทาประธานสภาผู้แทนราษฎรต่อมานางสาวแพทองธารชินวัตรกล่าวสนองพระบรมราชโองการโดยระบุว่าเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนับเป็นเกียรติยศและเป็นความภูมิใจสูงสุดแก่ชีวิตจะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นล้นพ้นทั้งจะมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังด้วยความจงรักภักดีด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติและประชาชนสนองพระราชปณิธานตามพระประถมบรมราชโองการและตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญทุกประการโดยท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนที่ได้มอบความเชื่อมั่นและความไว้วางใจให้มีโอกาสทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ของประเทศไทยตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ที่จะนำพาประเทศไทยเดินหน้าฝ่าฟันอุปสรรคแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนแก้ไขปัญหาปากท้องเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน สาม ปีที่เหลือตามวาระของรัฐสภาท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าฝ่ายบริหารจะขอทำหน้าที่ร่วมกับฝ่ายนิติบัญญัติด้วยหัวใจที่เปิดกว้างเปิดพื้นที่ในการรับฟังทุกความคิดเห็นเพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันอย่างมั่นคงโดยภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ไม่อาจสำเร็จได้ด้วยการทำงานของท่านนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวท่านจึงมีความมุ่งมั่นที่จะประสานพลังของคนทุกรุ่นประสานพลังของบุคคลที่มีความสามารถในประเทศไทยจากทุกภาคส่วนทั้งคณะรัฐมนตรีพรรคร่วมรัฐบาลข้าราชการเอกชนและพี่น้องประชาชนจะส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพทักษะของคนไทยทุกคนและทำให้ทุกตารางนิ้วบนแผ่นดินไทยเป็นพื้นที่ให้คนไทยได้กล้าฝันได้กล้าสร้างสรรค์และได้กล้าที่จะกำหนดอนาคตของตัวเองได้และในฐานะนายกรัฐมนตรีจะรับผิดชอบหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งโอกาสเป็นประเทศแห่งความสุขของพี่น้องคนไทยทุกคนอย่างเท่าเทียม